ลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจสวรรค์สั้นฟ้า
เราสามารถร้องได้หลายเพลงในเพลงเดียวกัน
เอาไปกันเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวอ้าว
น้องนี่มักแต่อายหลายคักดอกอีหลี
สำลีลาว่าดีนะ
เดี๋ยวอีผากมึงมาท่านหอด
เพลงเดียวกันก็เนี่ย
เลวตา
ส่วนกันส่วนกันส่วนกันไป
ใจสวรรค์สั้นฟ้า ขออาสาปีนไป
คนหนึ่งบอกคนหนึ่งเป็น
ขอให้ได้คู่
พ่อซอยกันนะ
ใจน้องบ่หวันกลัว
หัวใจทั้งสี่ห้อง
ของนางมอบให้พี่
อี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 
อีดีเป็นหรือเปล่า
ดังจนจัวชี
คือหมาหน่อย
ร้อยพันปีของห่วมอาย
แต่ก็หาพระ
ใช่คนคู่บ่เปลี่ยนแปลงเออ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 
เนาะ
มันมาจากไหนต่อแบบนี้เนี่ย
อะไร
น้องอีเออ
เออได้ได้
เพลงเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
อันมันก็เยซูแล้วก็ลองไงเถอะ
เออ
เพลงนี้ของพี่สุร้องนะคะ ในลำเรื่องต่อกร
โอ้
ตอนที่เขาฆ่าพังคี
โอ้
ที่พังคีปลอมปลอมปลอมไอ้แปลงร่างว่าเป็นกระหอกด้วยมันจำไม่อยู่
หนีจากพ่อแม่มาวันไปแล้วแม่
คนละอารมณ์เลย
ไอแสนไอก็ทนได้ด้วยรักผูกพัน
รักทักทัก
คำที่ออดอ่อนออซอสัญญามันบอกว่าจะตายร่วมกัน
น้องหญิงเป็นแอดมินค่ะ
จะไปจากบ้านวันนั้น ทิ้งพ่อแม่ฉันหนีตามพี่มา
ทัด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 
จะฆ่าให้ตายเชียวรู้โยกที่เรารักมือเมื่ออารมณ์ร้อนแรงหรือว่าเมียไม่ได้แต่ง จะฆ่าจะแกล้งก็ตามตามไป
พระเอก
คุณสติไว้หัวใจ
ศิลปินรับเชิญ
เมื่อ
เจ้าภาพซื้อแล้ว
คนเสื้อเสียงได้นำ
ที่คืนฉากกับเขาอยู่เนาะ
เอาเอาเข้าไปรับ
เทียนที่คืนฉาก
เชิญบอก
ที่สามสิบ
มันมาจะเออเท่ากันนั่งนะ
วันที่สามสิบที่คืนฉากเขาอยู่เด้
มันมา
พอเอกคืนบ่เฮา
โอ้ยพ่อเอกขึ้นมาสุดแล้วมี
ชุดเหลือง
ฮะ
สุดเหลือง
ชุดเหลืองคุณน่ะ
ชุดเล็กจะใส่ได้บ่ขอเสียขอพี่ขอตัดเอออันนี้อันเขาเอิ้นว่าหุ่นข่อยเลยเจ้าใส่ได้อยู่ดอกข่อยมีสองสีได้ให้ยืม มีสีแดงกับ
สีแดงกับสีน้ำเงิน
เออ
สมัยหน่อยเนาะเบาว่าสมัยหน่อย
ได้อยู่นะพ่อ
คือไปกวนหาดังเลยเฮา
เกมมาพัสลามันจะใส่
โอ้ยเอาอีกไหมคะ
เสด็จแม่ไหมคะเสด็จแม่
เสด็จแม่
เออแม่ที่มัน
แม่สิพ่อ
มาได้คุณแม่เสด็จแม่ไหมคะลูกสาวมาเสด็จลูกชายมา นี่
นางกับนี่เสน่ห์มีราศีของนางอยู่
จ้างแล้วเจ้าภาพจ้างแล้วนะ
จ้างแล้วบ่
แมน
มานั่งแล้ว
แมนรับเชิญมานะเอา
รับเชิญ
รับเชิญอุ้ยอุ้ย
ขึ้น
ไอ้ไอ้กี้พวงมานี่มาทั้งสิ้น
เมื่อใด
เออ
วันที่สามสิบอ่ะ
แมน
โอ้ยล่ะสินอนอยู่เฮือนดอกเด้อ
เอา
มีเอาขึ้นมาจ้างแล้วเจ้าภาพจังไหนบัดนี้
จ้างอยู่ย่านพระเจ้าโยนขวดใส่แต่แล้วสินอนอยู่เฮือนไง
ดู
จ้างให้เบิ่งอยู่
จะมาได้ใส่แม่กินกับพ่อหนาไป
มาพี่น้องมาพี่น้องดันให้ถึงแสนเนี่ย
ค่ะได้เลยด้วยค่ะพี่น้องค่ะดันนะคะ
ขายบัตรขายบัตรก่อน
ขายบัตรนะคะ ในราคา 139 บาทนะคะพี่น้องค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ
เออ
แสดงอยู่รอยเอกค่ะวันที่ 17ค่ะพี่น้องค่ะ
เอามีอันนั้นมั้ยวะ
มีกลุ่มปิด มีกลุ่มปิด
อยู่ใส่อยู่ใส่
มีกลุ่มปิดมีกลุ่มปิด
อยู่ใส่
ตลาด
ไปรอยเอกค่ะแม่รอยเอก
รอยเอ็ดอยู่จุดใด
อยู่ตลาดเซกา
ตลาด
โอ้ยเลิกงานแล้วคุณไปละแม่เอ้ย
เซกาเซกา
เอ อ
ป้าเดี๋ยวสามมันต้องเซกา
เมกาเซฟ
จากเมเมกาเชฟ
ไม่กล้าเสีย
เออเมกาเซฟ
ตลาด
เสกาพองบ่
ขึ้นได้เนาะ
ขอตัวได้หลายด้วยขอตัวได้หลายด้วยค่ะเอาคน
ไปอย่างหัวกะมามึงหัน
เอาไป
บึงการ
เซกา
ขอตัวได้หลายด้วยค่ะแต่
เออ อุ้ยผู้เอามาแล้ว
เอา
ไปทาง
เอา
ฮะ
โอ้
โอ้
ย
โอ้
ย พี่ไอ้เจ้าคือบ่มารับจักสี่ทุ่มพุ่นน่ะ
เออ เออเนาะก็แล้วคนมวนอยู่แหมไปหลอนมาเป็นน้องค่ะ
หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน
เอ้ ยขากนอกกว่านะ
เอ้ย
เอ๊ะ
ทากเนาะ
เอ้
ขากนอกขากนอกขากนอกเอา
ย เอ้ย
สาแล้วครับพี่เอ้
เอ้ ย
ยมีแต่ผู้อิสาเขา
เดี๋ยว อย่าเขิน อย่าเขิน
ฮะ บ่ได้เขิน
เออ เอาขึ้นแน่ผัว
สิไปส่งผัวแล้วผัวสิเดินทางแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเอาน้ำมาให้อีหลาก่อนไปเอาน้ำเดี๋ยวน้ำมาก่อนเดี๋ยวไป
เอาเดินทางไปใส่
เอาสิบสอง
เอาน้ำก่อน
โอ้
ล้อลงไป
จะ
บุรีบ่ได้เจ้าด่าหรอก
ไปกับไผกบ
แม่กุญแจรถที่สองล้อนั่นเอานี่หมดแอร์ดิ
อันนี้ข้างเคียงนั่นน่ะ
ทางเขียว
เออ ตอนนี้ยอดทั้งหมดครับ แปดหกหนึ่งสองเจ็ด
เออเอาน้ำก่อน
ก็จะเป็นเจ็ดหกอีกสองหมื่นกว่าคะแนน
เอาที่ละที่เอาน้ำ
อุ้งอิง
อีหลาน้ำ
เอา
อุ้งอิงอีกสองหมื่นกว่าคะแนนถึงแสน
เอาพอน้ำ เอาพี่กินน้ำ
ไอ้ท่านอยู่ใสนะ
ที่สามสิบ
เอาน้ำ
อีกสองหมื่นกว่าคะแนนถึงแสนแน่นอนครับ
เอาแล้วเอา
ไอ้ท่าน
เอาบ่เอาไม่เอากิน
อยู่ใส
รอลุ้นครับว่าจะแสน
แล้วกันเออกินแล้ว
แม่
แตกไหม
กัน
บุญแล้วมาแล้วก็เห็นเด้
รอลุ้นว่าว่าจะแสนแตกไหม
นั่นนี่วันจะนอนไม่
ลองเพลงบลูก
ไปจับหัวเราไปเลย
ฮะร้องเพลง เออ ไม่ต้องร้องหรอกเนาะ เก็บเสียงไว้ มาอีกสามร้อยคะแนน ป้าดเขาเบิ่งหาพัน
หนูแม่ไปรับเชิญได้ป่ะนี่
เอ้ยไปมาเลสีไหมคะ
ถามถามเจ้าภาพด้วยจ้าล่ะเป็นลูกน้องด้วยกัน
ถามพ่อเจ้าภาพเลยจ้า
เอาพอจะพาเลยนะเอารับเชิญไอ้บอลเอารถนั่งของไปเปล่า
ปกติรับเชิญนั่นพ่อเจ้าภาพายเพิ่มเด้
ฟ้า
แต่ว่าขันเข้าไปรับเชิญนี่เขาต้องจ่ายพอเจ้าภาพไหมคะ
ฟ้าคืองามแถมไปไกลนะ
โอ้ยตื่นแต่งหน้าได้ตีห้าบุเนาะ
งามดีเลย
ตื่นมาแต่งหน้าได้ตีห้า
ปกติไม่ได้เห็นไก่สีเลย
พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะ
ปกติวิทยางพานไม่ได้สวยกันไม่ได้นะ
บ่เว้าน้ำเด้อค่ะ
แมนยางพานไม่ได้
ไม่ได้ว่าสิเว้าน้ำเด้อ
งามดีงามสวยสวย ความสวยเธอเป็นอมตะความสวยเธอ
อมตะ
คือตายเหรอ
ตาย
คือตายเหรอ
น้อยหน่อย
ที่ว่าอมตะนี่คือตายแล้วที่ดี
เหมือนดาราท่านหนึ่งเลยอ่ะ
เออดาราท่านหนึ่ง
ใช่ไหมใช่ท่านที่ออกข่าวได้ไหม
ที่ไม่ล่าสุดใช่ไหม
หนูบ่ได้อยู่ในห้องน้ำเด้อค่ะ
ไม่ใช่ของเราใช่ของน้ำใช่ไหม
เซเว่นเหรอ
เออเซเว่นไม่ใช่ปั๊มปั๊มปั๊ม
ปตทเออ
ปั๊มปตทที่ว่า
ก็บ่รู้ว่ามันเหลียวเห็นเนาะ
ห้องน้ำ
เออ
ห้องน้ำห้องน้ำคนพิการ
ไม่เห็นไงเพราะว่าเป็นห้องน้ำคนพิการเผื่อเขาเป็นลื่นล้มลื่นอะไร ใช่เผื่อเขาลื่นล้ม
เขาลืมตัวหรือว่าเขาอะไรเขาเขาเนื้อว่าคนแน่บ่เห็นมัน
แม่เขาคิดว่าแบบมันมันมัน
เขาอาจจะตั้งใจไหม
ไม่หรอก
ไม่ได้ตั้งใจหรอก
ประตูเขามันเป็นอำพรางเขาเขาคนนอก
มันสำหรับคนพิการ
มันสำหรับห้องน้ำคนพิการประโยชน์ของประตู
เขา
เผื่อคนพิการ
เขาสิเลยว่าบ่เห็น
เขากับพิการได้ล่ะ
พิการ
ขาเขาดังเขายังล้างลงกับอื่นอยู่
โอ้ย
แม่เจ้าเบิ่งยี่ลีสิ
บัวละเห็นมันลอยมาในคลิป
พ่อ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 
คลิป เขาพิการ
พิการนะพ่อเห็นพิการเออพิการพิการ
บ่แม่นเพิ่นล่มบ่
เออ
แมนคือที่แรกเขาคิดว่าจะไม่มีคนเห็น
ตีกัน
มันตีกันเลยลง
อุบัติเหตุ
อันที่แรกเขาคิดว่าเขาจะไม่เห็น
มันสิไปซอยกันย้ายหนึ่งแล้วลมเพราะยังไงแล้วสิเขาไปซอย
มาพี่น้องมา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 
ถ่ายได้นะ
เพราะเนี่ยเขาไปปั๊มหัวใจ
กำลังใจนะครับกำลังใจนะครับ จะถึงแสนแล้วครับ จะถึงแสนแล้วสิบยี่สิบมาพี่น้องสิบยี่สิบสามสิบ
สี่สิบอาทิตย์
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อาทิตย์
ยี่สิบสามสิบสี่สิบพลังเงียบ
ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือ
พี่น้องครับ
พลังเงียบพลังเงียบ
ชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นลิฟต์
พี่น้องครับ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
วันที่สิบเจ็ดนี้นะคะ เอาไปไปขายของเดียวสิบเจ็ดนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ บัตรในราคา 139 บาท
ผมชอบกินลิฟต์
กลุ่มปิดนะคะใช่เพชรบ้านแพงพี่น้องค่ะแสดงอยู่ที่ร้อยเอ็ดค่ะ
อำเภอไหน
อำเภอกับอำเภอเมียงอำเภอเมียงค่ะ
บ่เป็นทวัดเหรอ
ตลาดนครตลาด
ตลาดยัง
มี
เซกาอีก
เมกาเมกา
ว่าเอาอยู่โยกกันเซกาอีกคนนี้นี่กันสิ
เมกาเซฟ
เมกาเซฟค่ะมาให้กำลังเชียร์แรงใจกับทีมงานสาวประบันเพลงให้กำลังใจอีหลาเรามาให้กำลังใจกับทุกศิลปินนะ
กีฬาสายตาสั่นจ้าพ่อแม่แม่
คะ
บอก
ยิง
บอกซ่า
สนับสนุนรายการเป็นทางการครับกะทิสอร่อยดีอร่อยทั่วไทย
อร่อยดีทั่วไทย
อร่อย
ไทย
อร่อยไกล
ทั่วโลก
ขนาดทองเบิดมือได้เลย
อร่อยดีอร่อยทั่วไทยอร่อยไกล
ทั่วโลก
ไม่มีชีวิต limit เกินร้อย
นี่นี่
เออว่าอะไรล่ะ
นี่นี่นี่
เอียงเอียง
กรีนไบโอค่ะกรีนไบโอกรีนไบโอนะคะใช้แล้วผมนุ่มสลวยค่ะไหม
แบบนี้เลยป่ะ
เมียค่ะเปรียบ
ผมรู้คุณก็ใช้ใช่ไหมคะ
เอาไม่ที่ร้าน
นี่เดี๋ยวพี่เซนเตอร์รักว่า
แม่นสินะ
จริงเหรอ
ใส่มือเลยดินี่
เอาอีหลีสิ
เนี่ยค่ะใช้ตั้งแต่ก่อนเพื่อนมาซื้อสปอนเซอร์เราอีก
เลย
เนี่ย น้องหญิงใช้มาตลอด
ใช้มาตลอด
ซื้อยังเกาะ
ปีนไบโอฮะ
โอ้โห
โอฮะโอฮะโอฮะโอสาวยาโซยืนโฮยืนห้อง
ยืนโม่ยืนทอง
เห็นพี่น้องเสินกลับก้อนเด้อ
พี่น้องซื้อกลับก้อนเดิน
ใจสะเทินแล้วบ่มีหม่องมวน
ใจสะเทินแล้วก็มีหม่องมวน
หลงทวนด้วยใจอีนาง
ลงทวนด้วยใจดีนะ
ข้างข้างๆอยู่กลางสวนแผน
ห่างกันเป็นแผน
บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่า ใจเหงาหาเข้ามันถ่วมอยู่ใจเหงาหาเข้ามันถ่วมเห็นแต่น้ำร่วมไหลลอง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 
ไปแล้วเพราะมันไปออกจากจากหัวท่อนเรียนลงแล้วก็ลงไหลไปน้ำเลี้ยไฟแล้ว
ไหลแล้ว
หามึงของน้องมาเลย
กี้ อันอุ้งอิงกระเตยอยู่ได้ก่อนนี่แต่ว่ามันคือโมเมนต์จังสี
มันเป็นสีแบบ
มันไหลลง
ยอดยัง
ไปเลยแล้ว
แปดหกแปดสองเจ็ดนะครับ
เอาไปถ่ายไลน์มืออื่นเนี้ย
เออก็ไป
เอามืออื่นก็เอาอีก
ไลฟ์มาถึงวันที่ยี่สิบเก้าหนู
นี่
ไลฟ์พรุ่งนี้ก็จบใช่ไหม
น่ารักหลายรุ่นเพิ่นอ่อนพ่อให้พ่ออ่อนให้ให้พ่อไล่ให้
โอ้โอ้โอ้
อย่าไปดึงคนขาดิคนไหนแข็ง
ใครบอกว่าขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะคะ
เออร่วม
วันที่สิบสี่พอกันเด้อค่ะอยู่ขอนแก่นโรโบเนฟซีจ้าเดี๋ยว เจอปีนี้ฤดูกาลนี้หลายอยู่น้ำสอดแจงเลยพอกันเด้อค่ะ
คุ้มแน่นอนค่ะ ใครมาหน้างาน.